ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาอินเดียได้ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในประเทศที่พัฒนาศักยภาพทางการทหารอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในด้านการบินและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศหนึ่งในโครงการ ที่ได้รับความสนใจอย่างมากคือ HAL Tejas เอ็ม เค หนึ่ง เอ เครื่องบินขับไล่แบบเบาที่ออกแบบและผลิตโดยบริษัท Hindustan Aeronautics Limited HAL ล่าสุดรุ่น เอ็ม เค หนึ่ง เอ ได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ซึ่งนับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของความสามารถทางอากาศของอินเดียในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พัฒนาการจากรุ่นก่อน HAL Tejas เอ็ม เค หนึ่ง เอ คือการอัปเกรดจากรุ่น เอ็ม เค หนึ่ง ที่ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติการจริงมาแล้วรุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในหลายด้าน ทั้งด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์การหลบหลีก เรดาร์ความสามารถในการพกพาอาวุธ และการสื่อสาร เอ็ม เค หนึ่ง เอ ได้รับการออกแบบ ให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามยุคใหม่ที่ซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีล้ำสมัย หนึ่งในจุดเด่นของ Tejas เอ็ม เค หนึ่ง เอ คือระบบ AESA Radar Active Electronically Scan Array ที่ทันสมัย ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายหลายรายการพร้อมกันและมีความแม่นยำสูงนอกจากนี้ยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare Suite ที่สามารถรบกวนสัญญาณของข้าศึกได้รวมถึงระบบควบคุมการบินแบบ F L Y by W I I E ที่ช่วยให้การควบคุมมีความเสถียรและคล่องตัว ความสามารถในการพกพาอาวุธ Tejas เอ็ม เค หนึ่ง เอ สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นมิสไซล์ อากาศสู่อากาศมิสไซล์ อากาศสู่พื้น รวมถึงระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ทำให้มีความยืดหยุ่น ในการทำภารกิจ ทั้งในรูปแบบการสกัดกั้นการโจมตีภาคพื้นดิน หรือแม้แต่การลาดตระเวน ประสิทธิภาพและการใช้งาน ด้วยน้ำหนักที่เบาและเครื่องยนต์ที่มีแรงขับสูง Tejas เอ็ม เค หนึ่ง เอ มีอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยม และสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียง ได้อย่างมีประสิทธิภาพระยะทำการของเครื่องบินยังเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนหน้าทำให้เหมาะสำหรับภารกิจระยะไกล และสามารถเข้าปฏิบัติการได้อย่างต่อเนื่อง ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง อนาคตของ Tejas เอ็ม เค หนึ่ง เอ อินเดียได้สั่งซื้อ Tejas เอ็ม เค หนึ่ง เอ จำนวนมาก และคาดว่าจะนำเข้าประจำการในกองทัพอากาศอินเดียในช่วงปีถัดไปนอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ในการส่งออกไปยังประเทศพันธมิตร ซึ่งจะช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของอินเดียให้เติบโตขึ้นในระดับโลก บทสรุป HAL Tejas เอ็ม เค หนึ่ง เอ คือภาพสะท้อนของความสำเร็จด้านวิศวกรรม และการพึ่งพาตนเองของอินเดียในภาคการทหารด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยความสามารถในการต่อสู้ที่หลากหลาย และราคาที่คุ้มค่า Tejas เอ็ม เค หนึ่ง เอ กำลังจะกลายเป็นส่วนสำคัญของยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศอินเดียและอาจมีบทบาทสำคัญในสมรภูมิต่างๆทั่วโลกในอนาคตอันใกล้นี้